สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ channel ตำหนักดวงนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็อยู่ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤษภาคมค่ะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ และนี่คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะคะ หรือชาวเมถุนนะคะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ เราจับไพ่มานะคะทำนาย เรื่องของการเงินและการงานกันก่อน ซึ่งก็ได้ราชินีถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย3ดาบนะ แล้วก็ อัศวินเหรียญค่ะ 2ถ้วยค่ะ2เหรียญค่ะ ขอโทษค่ะ Hermit ค่ะ 9ไม้เท้านะคะ มาจบลงด้วยเด็กถือเหรียญนะ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่ซีเรียสสำหรับคุณเลยเนี่ย พอเวลา Hermit ขึ้นนะ มันดูแบบเปลี่ยวเหงาเศร้าสร้อยไปสักนิดนึงนะคะ ดูโดดเดี่ยวนะ แล้วจะเห็นได้ว่าแต่ละภาพเนี่ยมันเป็นรูปภาพของคนคนเดียว คนคนเดียวเดี่ยวๆ ความผิดหวังนะคะ จึงให้ระวังอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่หวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายได้เงินโบนัสอะไรต่ออะไรโบนัสยามนี้ใครหวังโบนัสบ้างเนี่ย ถ้าไม่ใช่ธุรกิจพวก อาหารและยาอะไรพวกนี้เนาะ ก็น่าจะหวังเรื่องของโบนัสยากสักนิดนึงนะคะ เพราะเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะคะ 2เหรียญนะคะ อยู่ด้านล่างเป็นตัวปัญหาเลยทีเดียว 2เหรียญก็บอกว่ารับซ้ายจ่ายขวา มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะคะ แต่ว่าวันนี้ตัวคุณนะคะเป็นราชินีถ้วย ความเป็นราชินีถ้วยเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเครียดกังวลกดดันนะคะ แล้วเวลาเครียดเนี่ยก็เครียดเพราะเรามองตัวเองมากเกินไปนะเครียดเพราะว่าเราใส่ใจความรู้สึกตัวเองมากเกินไป เอาถามว่าไม่ดีเหรอ เราใส่ใจความรู้สึกตัวเอง จะให้ไปใส่ใจความรู้สึกคนอื่นทำไมล่ะ ก็ใส่ใจความรู้สึกตัวเองมากเกินไป คือโฟกัสอยู่แต่กับความทุกข์ ถ้าใส่ใจความรู้สึกตัวเองแล้วโฟกัสความสุขอ่ะ มันถึงจะดีไง แต่ทีนี้พอเวลาเราเครียดเรามองในมุมมองของตัวเองว่าเราทุกข์เราแย่เราเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่อ้นค่อนข้างมั่นใจว่ามองโลกในแง่ร้ายเนี่ย เพราะว่ามันมี3ดาบปักหัวใจอยู่นะคะ มันมีเรื่องที่เราผิดหวังปักเสียบใจอยู่ แสดงว่าผิดหวังเรื่องอะไรก็เรื่องเงินน่ะนะคะ รับซ้ายจ่ายขวานะคะ แล้วก็ระวังด้วยว่า พอเวลางานเยอะขึ้น งานเยอะขึ้นแล้วไม่มีผู้ช่วยนะคะ เอาดูจาก9ไม้เท้านะ แล้วก็ Hermit พองานเยอะขึ้นแล้วไม่มีผู้ช่วย ก็จะเริ่มท้อถอดใจนะคะ เริ่มที่จะแบบอยากที่จะหยุดอยู่นิ่งๆละ การงานอะไรก็ตามเนี่ยด้วยปริมาณที่มันเยอะนะคะ อาจจะวันนี้เนี่ยบางคนหลายคนอาจจะเจอสภาพที่ว่า บริษัท ไม่รับพนักงานใหม่เข้ามา ไม่รับผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ ต้องทุกๆคนต้องทำงานใน ขอบเขตที่มันแบบงานที่มันปริมาณมากขึ้น แต่ว่าคนน้อยลง เอาแน่นอนมันก็หนักขึ้น มันก็หนักขึ้น มันก็เครียดขึ้นนะคะ ก้าวไม้เท้าบอกว่าภาระมากเลย มีหลายเรื่องที่จะต้องคิดหยิบจับทำแล้ว พอเวลาไม้มันฟาดหัวแตกเนี่ย คือการงานมันอาจจะทำร้ายคุณ มันทำร้ายวิธีไหน คือพอเวลาเยอะไป เราไม่มีเวลาที่จะไปละเอียดถี่ถ้วนกับมัน มันพลาดค่ะ ข้อ1ทำงานพลาด ข้อ2มันมีงานบางเรื่องที่ความรู้เราไม่เพียงพอ พอเวลาที่ความรู้มันไม่เพียงพอต้องทำยังไงคะ Hermit ขึ้นเนี่ย ไพ่ฤาษีขึ้นเนี่ย ก็บอกว่าก็ต้องไปแสวงหาความรู้ค่ะ ก็ต้องไปเติมปัญญาให้ตัวเองนะ คุณจะได้เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆ เรียนรู้วิธีการใหม่ๆนะคะ คุณจำเป็นน่ะ มัน Hermit เนี่ยมันเรียนรู้แบบจำเป็น มันเรียนรู้แบบแสวงหาด้วยการพึ่งพาตัวเอง เช่นไปค้นไป search ใน YouTube นะคะ ไปทดลองทำไปดั้นด้นทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีผู้ช่วยเนาะ Hermit คือทำด้วยความยากลำบากอะนะคะ ทดลองทำด้วยความยากลำบาก แสวงหาหนทางทางออกของปัญหาเรื่องงานเนี่ย ด้วยความยากลำบาก ด้วยความเหน็ดเหนื่อย วันนี้เนี่ย การเงินการงานของคุณไม่มีผู้ช่วยนะ ทั้งเรื่องการเงินและเรื่องการงานเลย ไม่มีผู้ช่วย พอเวลาไม่มีผู้ช่วยเนี่ย มันก็ผิดพลาดได้ง่ายนะคะ อ้นให้จัดระเบียบใหม่ดังนี้ สิ่งที่เวลาก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่อ้นจะแนะนำบ่อยๆก็คือ หยิบจับงานที่สำคัญน่ะ งานที่สำคัญมีมูลค่าสูงๆน่ะนะคะ แต่ว่า งานที่สำคัญมีมูลค่าสูงๆ มันมักจะเป็นงานยากใช่ไหม อย่าเลี่ยงมัน ค่อยๆเอามาทำทุกวัน เจียดเวลาให้มันนะ เจียดเวลาให้มันจะเท่าไหร่ก็ได้ บางทีบางคนอาจจะชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อวันต้องมีสำหรับงานยาก อย่าหนีมันนะคะ งานยากและสำคัญให้ทำสม่ำเสมอ ให้ทำทุกวันนะคะ มันจะได้ไม่สุมไม่พอกรวมกัน ส่วนงานเร่งด่วนแต่ง่ายๆจิ๊บจ้อยนะคะ พยายามทำในเวลาที่จำกัด ทำในระยะเวลาที่จำกัด คือเอางานไอ้จุกจิกจุกจิกเนี่ย list ออกมานะคะ เป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อนะคะ ใส่ลงในกระดาษ เราจะได้รู้ว่าไอ้งานจุกจิกแล้วใช้เวลาเนี่ย น่ารำคาญเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่งาน และพยายามอย่าใช้เวลากับมันเยอะ อันนี้เป็นสิ่งที่อ้นไกด์ให้เฉยๆนะ ส่วนใครจะมีไอเดียที่ดีกว่านี้ในการจัดการงานนะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ อันที่3ที่สำคัญมาก ข้อ3สำคัญที่สุดก็คือแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาลดทอนระยะเวลาของการทำงาน 2เหรียญบอกว่าเมื่อคุณบริหารเวลาได้ดี คุณก็บริหารเงินได้ดีด้วย เพราะกระแสเวลาที่มันไหลไปไหลไปผ่านหน้าคุณไป มันก็คือกระแสเงินนั่นเองนะคะทำได้แล้วสำเร็จแล้วก็จึงจะเป็นอย่างนี้เด็กถือเหรียญนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วนะคะ เงินทองมันก็จะงอกเงยขึ้นมา มันก็จะเฟื่องฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็ ทั้งภาพของเด็กถือเหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์ที่จะลงทุนเพิ่ม ใครจะลงทุนเพิ่มขอให้เป็นการลงทุนในด้านปัญญาคือการเรียนรู้นะคะ ให้ชะงัก เรื่องของเงินไว้ก่อน ให้หมุน บางคนแบบเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ให้หมุนเวียนสินค้าของเรานะคะ ถ่ายเทออกไปก่อน ให้ระบายสต็อกออกไปให้ได้มากๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม เอาเงินกลับมา บางส่วนอาจจะขาดทุน แต่ขาดทุนเพราะมันเป็นโปรโมชั่นในส่วนนั้นส่วนนี้คุณไปคิดต่อยอดเอานะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่ต้องคิดค้นน่ะ มันต้องคิดค้นวิธีการทำเงินทำทองนะคะ อาจจะได้เงินมาเล็กๆจากประสบการณ์ใหม่ๆ จากงานใหม่ๆของคุณจะมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาในท้ายที่สุด แม้ว่ามันจะดูมืดมนในขณะนี้ตอนนี้ แม้ว่าจะดูพลาด นะคะ พลาดบาดเจ็บเสียใจมาจากเรื่องของงานเก่าๆอะไรก็ดีแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมีข่าวดีเรื่องเงินเรื่องทองมาแน่ๆนะคะ ตั้งสตินิดนึงนะ ตั้งสตินิดนึงแล้วก็อย่ามอง เขาเรียกว่าอย่ามองแต่แง่ลบนะคะ อย่าเอาความรู้สึกแง่ลบกดดันเนี่ย มาทำร้ายตัวเองในเวลาที่ทำงานมากนักนะคะ อันนี้อ้นสับไพ่ด้วยมือซ้ายอีกครั้งเพื่อจะดูเรื่องของความรักนะคะ ได้เด็กถือดาบนะคะ 6 ถ้วยค่ะ 3 เหรียญค่ะ The Fool ค่ะ Emperor ค่ะ 4 ถ้วยค่ะ แล้วก็จบลงด้วย 10 ดาบ ความรักนะคะ ถามว่ามันแย่ไหมบางคนที่มีปัญหาที่แบบ เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกมาเนิ่นนานนะ ฮ้นว่าสัปดาห์นี้สงสัยได้คุยกันขนาดใหญ่ ได้มีข้อตกลงกันขนาดใหญ่ คนที่ผ่านมาสัปดาห์ก่อนๆที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรก็ดีนะ สัปดาห์นี้มีการทะเลาะมีการพูดคุยกันครั้งใหญ่เลย เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะตัดความสัมพันธ์จบทางหนึ่งได้อย่างเสียอย่าง เลือกอย่างหนึ่งนะคะ แม้ว่าการได้อย่างเสียอย่างนะคะ ในเส้นทางเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะทำแบบนี้เลย ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะทำแบบนี้ แต่จำเป็นละ จำเป็นต้องทำเพื่อที่ว่าจะได้ยุติปัญหาที่มันเรื้อรัง แล้วก็เดินต่อไปได้นะคะ Emperor คือมองความรักอย่างผู้บริหาร อย่างผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่ได้ 10 ดาบบอกว่ายอมเสียไปบ้างนะ ยอมเสียยอมตัดยอมจบไปนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่จะได้ไปต่อนะ หยุดความบาดเจ็บนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเจ็บยืดเยื้อเรื้อรังยาวนานอยู่นั่นแหละนะคะ มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบใจก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือคนที่มีแบบเขาเรียกรักสามเศร้าอยู่นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเลือก ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจ แต่คนมีครอบครัวบางคนบอกไม่ได้เกี่ยวกับรักสามเศร้าเลยค่ะ คือคู่เราเนี่ยรักกันดี แต่มันดันมีปัญหาเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยจะทำให้คุณและคู่ครองของคุณมีปัญหากัน หรือสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องทั้งคุณทั้งแฟนคุณอาจจะต้องมีเรื่องวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะ อันนี้พูดไปอาจจะตกอกตกใจความเจ็บป่วยที่ร้ายแรงอันตรายนะ เกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ อาจจะเป็นญาติเราหรือญาติแฟน แต่คุณทั้งคู่อ่ะ คือกระทบกับเรื่องราวภายในครอบครัวนั่นแหละนะคะ ที่อาจจะเกิดความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพญาติผู้ใหญ่ดีๆนะคะ วันนี้นะพอเวลาเด็กถือดาบขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณนะ คนที่คบกันอยู่แล้วยังไม่ได้แต่งงานน่ะ ระวังให้ดีนะคะ ระวังให้ดีว่า ความ จะมี ไม่คุณก็คู่ครองของคุณเนี่ย มันจะมีเรื่องถ่านไฟเก่าคุ พอเวลามีเรื่องถ่านไฟเก่าคุเข้ามาแล้วอาจจะ ทำลายความสัมพันธ์ลงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้เห็นได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ขอให้พูดคุยกันก่อน เพราะอ้นเห็นว่าเรื่องมันอาจจะไม่ได้เลยเถิดขนาดนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องของมิตรภาพเก่าๆที่หวนกลับมาทบทวนพูดคุยกันเฉยๆแต่คุณแบบเด็กถือดาบนี่คือวู่วามนะคะ วู่วามมุทะลุแล้วก็ตัดสินใจอะไรใช้อารมณ์แล้วก็ตัดสินใจอย่างอันตรายด้วย The Fool นะคะ อย่างไรก็ดีให้รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ให้มากนะคะ แล้วก็ Emperor บอกว่าตัดสินใจก็ต้องไม่หูเบานะ จะพูดจะคิดจะทำอะไร จะต้องไม่แสดงอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดออกไปอ่ะ ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์มันอาจจะหยุดสะดุดลงไปได้ง่ายๆนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือความรักของชาวราศีมิถุนค่ะ ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงค่ะ และก็อ้นมีเพจที่ชื่อว่าทิพวารีราชินีพระจันทร์ ติดตามข่าวสารของอ้นได้ที่นั่นนะคะ ส่วน ID Line ค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ ID Line Emmy Beauty EMMYBEAUTY นะคะ มีค่าครูเล็กน้อย สอบถามได้ที่นั่นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีมีความสุข